สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
เมื่อเช้าเราไม่ได้ใส่บาตรพระ เราถวายพระทหารพระกี่รูปคุณลุงแดง
สองรูป
หลวงตาฝนกับพระตีลงสีข้าวนะคะ ท่านพระครูก็ไม่ได้ไป เพราะว่าเราไปไหนคะ
วัดคลองมงคล
เราไปทำบุญกฐินที่วัดคลองมงคลนะคะ แล้วก็ร่วมบุญกับท่านเจ้าอาวาสวัดคลองมงคลนะคะ เราโชคดีนะ ที่เราไปแต่ละวัดเนี่ย เราถึงว่าเจตนาของเราอ่ะดี เพราะนั้นเวลาที่เราไปเรามักจะได้เจอกับเจ้าอาวาส
เจอท่านเจ้าอาวาส
ทุกรูป และเราก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่ายรูปมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรมาเป็นหลักฐาน
หลักฐาน <laughs> เอาไว้ดู
หลักฐานบุญกุศลของเราอ่ะ
เอาไว้ดู
เอาไว้ดูเวลาที่เราไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เนี่ย
อ่า
แล้วว่าปีนี้กฐินของเรามากกว่า
อ่า
เกิน9วัดแล้วนะคะทะลุ9วัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าวัดนะ
เนี่ยก็เป็นอานิสงส์ของเราเลยแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วัดหนองคอกหมูก็เรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ไปร่วมถือพระไตรกับป้าตากันนะ แล้วก็วันนี้คุณลุงเขาจะแต่งตัวหล่อใช่ไหมคะ
อ้าวเราไปงาน
แล้วก็ เป็นทางการหน่อย
ไปงานก็ถึง
<coughs> ก็ร่วมบุญกฐินถวายพระไตรแล้วก็ทำบุญโรงทาน โรงทานนี้ก็ทำสองโรงนะคะสำหรับวัดคลองมงคลก็ทำบุญโรงทานสองโรง ร่วมบุญไปกับก๋วยเตี๋ยวแม่แอ๋ว แล้วก็ร่วมบุญไปกับขนมครกของเจ้าแต้มก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
ขนมครก
ปีนี้เป็นปีที่ป้าตาทำบุญแล้วไม่ได้หวังผล ไม่ได้หวังว่าทำบุญแล้วต้องอิ่มท้องไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าความอร่อยมันจะเป็นยาพิษ ใช่ไหมคะเพราะใช่ไหมคุณลุงแดง
ใช่
ความอร่อยมันจะเป็นความโลภที่ทำให้เราเกิดกิเลส เดี๋ยวนี้คือเราไปแล้วเราก็ไปเก็บรูปภาพเล็กๆน้อยๆเอามาให้เราว่านะ วัดนี้เราได้ทำบุญด้วยและร่วมลงทานด้วย ก็เนี่ยค่ะ มันทำให้เราเขาเรียกว่า อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญพูนสุขนะคะ แต่ไม่อิ่มท้อง ก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมคุณลุงแดง ไม่อิ่ม
พอแล้ว
ก็
เราอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวไปทานข้าวที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็กลับไปก็ซักผ้า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ นี่คุณลุงแดงก็เมตตาชง เครื่องดื่มร้อนมาให้
ยังร้อนอยู่ไหม
ก็ โอ้ยยังร้อนอยู่ กระบอกเนี้ยเก็บความร้อนได้จริงๆ
เก็บร้อนดีมาก
นั่งจากสุวรรณภูมิประเทศไทยนะ ไปถึงไต้หวันนะ ยังร้อนอยู่เลยนะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่า หมายถึงว่า คือเวลาที่เราอ่ะเอาน้ำร้อนอ่ะใส่ลงไปในแก้วนี้แล้วเราขึ้นเครื่องด้วยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาขึ้นเครื่องเข้าไปเขาไม่ให้นะ แต่ไปอยู่บนเครื่องแล้วอ่ะ เราสามารถที่จะกดน้ำร้อนใส่กระบอกเนี้ย ความร้อนของมันนะยังไปอยู่ถึงไต้หวันได้ แต่พอถึงลงสนามบิน เถาหยวนที่ไต้หวันแล้ว เราต้องกินน้ำให้หมดนะ เพราะเดี๋ยวเขาจะเททิ้งนะ อ๋อ เนี่ย ความสุขเล็กๆ ที่คุณเห็นเนี่ย ความสุขเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ และที่สำคัญที่สุดวันนี้อากาศเป็นไงคุณลุงแดง
โคตรหนาว
วันนี้อากาศหนาวมาก ชอบใจเหลือเกิน เนี่ย ความสุขของเราเห็นไหม ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นก่อนคนอื่นเขา เราจะได้สัมผัส เขาเรียกว่าอะไรนะ สูดโอโซนใช่ไหม ออกซิเจนแต่เช้าก่อนใครเลย เดี๋ยวเราดูทางกลับบ้านเราดีกว่า
น้ำยังถูกกว่าเลย
อันนี้แล้วก็ป้าตาออกจากวัดป้าตาก็มาซื้อของที่
ร้านหวาน
ร้านวันที่ระยอง แล้วก็ จะซื้อของได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ถูกกว่า แดดเปรี้ยงเลยนะคะ
ดีว่าเซฟเปิ้ลให้แม่สักห้าลูก
เออใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปแวะซื้อผลไม้
ลูกเล็กๆอ่ะ
นั่นนะ
ที่แม่ว่าอร่อย
จริงๆแล้ววันนี้ตอนแรกคุณลุงแดงต้องพาครูหนึ่งไปหาหมอนะ แต่วันนี้ครูหนึ่งโทรมาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าไม่ต้องไปแล้ว ก็เลยบอก ซื้อยา ผู้หญิงเนี่ยจะพูดเลยว่าผู้หญิงเนี่ยนะ จะเรื่องมาก เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก อันนี้เราก็เป็นเส้นระยองนะ แล้วเรากลับบ้าน วันนี้เรากลับบ้านเส้นทางสาย อะไรคุณแดง
มันดอน
สายบ้านดอน อิ่มบุญพูนสุข เนี่ยเราก็เรียนเจ้าอาวาสว่าวันธรรมดาโยมสองคนน่ะ สามีกับโยมอ่ะไม่ได้ไปไหนหรอกเจ้าค่ะ เพราะว่าต้องไปทาน้ำมัน ท่านก็เลยบอกโอ้โหโชคดีโชคดีอะไรบอก วันติดเสาร์อาทิตย์อะถึงจะได้ มาทำบุญอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวคุณลุงแดงก็จะ มีนัดกับเจ้าอาวาสวัดเขาลอยใช่ไหม ไปให้คำแนะนำท่านหน่อย ถือซะว่าชาติที่แล้วอ่ะ เราอ่ะมีบุญเก่านะ ได้คอยช่วยเหลือ วัดวา แต่ไม่ใช่กาแฟนะคะ วัดวากาแฟ วัดหนองข้องหมูค่ะ ได้ช่วยอ่ะ เหมือนคนไม่รู้ทางแล้วเราชี้ทางให้เขาเนี่ยมันเป็นบุญนะ ให้คนเขาได้ถึงจุดหมายเนี่ย วันธรรมดาค่อยยังชั่วหน่อยนะคะรถไม่ติด
อ่า
อันนี้เขาทำอะไรนะคะคุณ อันนี้เขาทำอะไรนะคะ
ไหน
ขุดหลุมขุดบ่อเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไรทำอะไร มันเนี่ย
ฤดูแห่งการทำถนน
อันนี้
หนทาง
ก็ฝังท่อน้ำ
เนี่ย
ไปแล้ว
มีคนบอกว่า ในคลิปอ่ะคุณลุงไม่ค่อยพูด คุณลุงไม่พูดหรอกเพราะป้าตาไม่ใช่เพื่อนแต่ถ้าป้าตาเป็นแต่ถ้าคุณลุงเจอเพื่อนคุณลุงจะพูด เพราะนั้นก็เลยบอกว่าอันนี้ก็เราก็จะให้รู้กันเลยว่า คนที่มีอำนาจในบ้านนั้นคือป้าตา ใช่ไหม คุณลุงแดงเขาไม่กล้าพูดกับป้าตาเขากลัว มื้อเช้าของคุณลุงแดงทานไปแล้วนะคะมื้อเช้าคุณลุงทานอะไรมั่งนะ
เตี๋ยวผัด
ผัดไทย
นม
นม ผลไม้ไหม
อ่า
อ๋อสองอย่างนี่เองเหรอ
อะไรอย่าง
สองอย่างนี่ แล้วทานยาหลังอาหารยัง
ได้แล้วกับทานที่บ้านอีก
อ๋อกลับไปทานที่บ้านอ๋อ เนี่ยมื้อเช้าก็จะจบของป้าตาก็จบแล้วมื้อเช้าแล้วจะไปทีก็ ประมาณก่อนเที่ยง ซึ่งป้าตาก็จะทานตอนประมาณสัก ปกติจะทาน10 โมงอ่ะ10 โมงตอนนี้ก็จะเลื่อนมาเป็น11 โมง เดี๋ยวกลับไปก็ต้องไปซักผ้าก่อนวันนี้จะต้องรีดผ้า เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ครึ่งวันน่ะเนอะ กฐินน่ะ พรุ่งนี้เช้าป้าตาก็ต้องเตรียม อาหารของตัวเองด้วยแล้วก็พรุ่งนี้เช้าไม่ได้ใส่บาตร ไม่ได้ใส่บาตรพระเพราะว่าวัดบ้านค่ายไม่เดินบาตรแล้วก็ หลวงตาฝนกับพระตีเนี่ยก็ไม่ได้ถวายภัตตาหารเพราะว่าเรา จะออกมายาวไปที่วัดหนองข้าวหมูเลย เพราะกะว่าจะไปวัดหนองข้าวหมูตอน8 โมงนะคะ
อ่า
ก็เราต้องเตรียมเอาอาหารของคุณลุงแดงไปเลย ในขณะที่ทุกคนเขาสามารถทานโรงทานได้ เราไม่สามารถที่จะทานโรงทานได้ เราก็เอา โรงครัวของเราไปเอง มาแล้วก็เตรียมอาหารของเราไปเอง แค่นี้ความสุขของเราเมื่อก่อนป้าตาโอ ซีเรียสมากเลยกับตอนที่เรายังไม่สามารถควบคุมอาหารของคุณลุงแดงได้แล้วก็ เรายังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมือใหม่สำหรับโรคไตเนี่ย โอ้ป้าตาเครียดบอกตรงๆเลย คอโตมาเนี่ยเพราะความเครียดด้วยแหละเป็นส่วนใหญ่เลยแหละ จะทำยังไงตอนนั้นหมอสั่งห้ามไม่ให้คุณลุงแดงทาน อะไรนะผลไม้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ใดๆทั้งสิ้นอ้าว ผักก็จำกัดการทานข้าวก็จำกัด ผลไม้ก็จำกัดคุณลุงแดงตอนนั้นผอมเหลือน้ำหนักเท่าไหร่ผอมไป50 โลเลยนะเหลือแต่กระดูกเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ป้าตากับพี่ติ๋มที่ลพบุรีอีกคนหนึ่งก็จะคอยหาข้อมูล สำหรับคนเป็นโรคไตอะไรที่ทานได้ป้าตาต้องนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ย วันวันหนึ่งก็คอยดูดีนะน้องอิ๋มเขาทิ้งแท็บเล็ตอันเก่าไว้ให้ เราก็ไม่ใช่แท็บเล็ตสิโน้ตบุ๊กอันเก่า ตัวหนังสือก็เลือนราง เราก็มาคอยดูว่าอะไรอะไรมั่ง เนี่ยชีวิต การมีชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ใช่สักแต่ว่าจะอยู่ด้วยกันเมื่อมีชีวิตคู่แล้วมันก็กลายเป็นคู่ชีวิตเนี่ย มันก็ต้องดูแลด้วยกันดูแลกันไปยามที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราไม่สามารถที่จะปลีกวิเวก ไปสร้างบุญสร้างกุศล คนเดียวโดยทิ้งคู่ชีวิตของเรา อยู่บ้าน ถึงแม้ว่าอย่างเงี้ยบางคนมาถามว่าป้าตาไม่มาวัดบอกมาไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณลุงแดงอยู่บ้านคนเดียวเราก็เป็นห่วง และที่สำคัญที่สุดเลยเขาบอกว่าคนสูงอายุห้ามล้มใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะคุณลุงแดงเคยล้ม พอล้มขึ้นมาแล้วมัน อย่างน้อยเป็นอะไรในขณะที่เรายังอยู่ด้วยกันน่ะมันยังมีคนนำทาง เป็นคนเดียวเนี่ย โดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยมันไม่มีใครนำทาง อย่างน้อยก็ขอให้อยู่ได้ช่วยกันนำทางอะนะ แต่ก็เดี๋ยวนี่ผ่านวัดหนองตะแบ เส้นทางบุญของป้าตาทั้งหมดอะเส้นทางแถวเนี้ย เอาละค่ะ วันนี้ก็ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ ชอบชีวิตป้าตากับคุณลุงแดง ในแบบฉบับของที่ป้าตากับคุณลุงแดงเป็นเนี่ย ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ ความสุขในบั้นปลายชีวิตที่เราเหลืออยู่เนี่ย จริงๆแล้วมันถูกต้องจริงๆเลยนะ มาคนเดียวไปคนเดียว คุณลุงนี่เขาเดินไม่ดูเลยนะ เดี๋ยวตีฮะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณลุงแดงว่าป้าตาอีกแล้ว ตอนนี้กำลังเลี้ยวให้สวัสดี
เออสวัสดีก่อน
ดีนะสวัสดีก่อนเอาละค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ยังไปทันนะ วันนี้รู้สึกว่ากฐินมีหลายวัดเลยนะ พรุ่งนี้ฝากวัดหนองข้องหมูด้วยนะคะ ไปละค่ะ